กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่แดง ดอท คอม นะครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวระบบขายอาหารในร้านอาหารนะครับโดยให้พนักงานเป็นคนรับออเดอร์แทนการจดนะครับ ซึ่งระบบตัวนี้นะครับจะแบ่งการใช้งานออกเป็นสองระดับ หลักๆนะครับก็คือระดับของที่เป็นพนักงานกับเจ้าของร้านนะครับผมจะมาอธิบายการใช้งานทั้งหมดของตัวระบบตัวนี้นะครับโดยจะเริ่มของส่วนของเจ้าของร้านก่อนนะครับซึ่งจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับ ตัวระบบทั้งหมดนะครับ อ่าพอเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับก็จะเด้งส่วนของหน้าแรกนั่นแหละนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าที่เอาไว้สำหรับในการ ขายอาหารในร้านนะครับ ซึ่งผมจะเริ่มตรงระบบหลังบ้านก่อนนะครับให้กดตรงที่ชื่อสวัสดีเนี่ยนะครับแล้วก็กดระบบหลังบ้านนะครับ หน้านี้จะเป็นส่วนของหน้าของระบบหลังบ้านนะครับ จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็ ปุ่มสำหรับการไปใช้งานในส่วนต่างๆของภายในระบบนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มส่วนของการใช้งานทั่วไปก่อนครับ เริ่มที่ข้อมูลของค่าเริ่มต้นนะครับซึ่งข้อมูลของค่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือการตั้งค่าเกี่ยวกับพวก body title navbar color นะครับแล้วก็ footer พวกนี้นี่คือข้อมูลของค่าเริ่มต้นที่ผมเขียน ขึ้นมาเพื่อให้แบบคนที่ซื้อระบบตัวนี้ไปนะครับสามารถเอาไปแบบปรับเปลี่ยนได้ง่ายตกแต่งตามสไตล์ของตนเองได้นะครับ อ่าเหมือนกับยกตัวอย่างพวกสีพื้นหลังแบบนี้นะครับสมมุติว่าตอนแรกเป็นสีขาวอยู่ต้องการเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้ความทึบเท่าไหร่นะสมมุติอ่าตอนแรกเป็นหนึ่งร้อยก่อน กดบันทึกนะครับเนี่ยก็จะเป็นพื้นหลังสีเขียวนะครับ อ่าต้องการแบบลดความทึบหน่อยสักห้าสิบแล้วกันเนี่ยนะครับมันก็จะจางๆนิดนึง นะครับประมาณนี้นะครับก็สามารถเอาไปแบบตกแต่งได้นะครับพวก title เนี่ยก็คือส่วนของ title ด้านบนนะครับ แล้วก็ navbar ก็เป็นข้อความก็คืออันนี้คือเขียนว่าเซลฟู้ดสุราษฎร์นะครับสมมุติว่า ร้านอาหารของเราชื่ออะไรก็สามารถตั้งได้ผมตั้งเป็นครัวสวนกล้วยอะไรประมาณนี้นะครับ กดบันทึกนะครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นครัวสวนกล้วยให้นะครับการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับเปลี่ยนธีมเปลี่ยนอะไรได้นะครับสว่างหรือมืดนะครับ สีก็คือสีของส่วนของตัว navbar ตัวเนี้ยนะครับข้างล่างนะ footer เราก็สามารถมาตั้งสีได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในการตั้งค่าของ ข้อมูลของค่าเริ่มต้นนะครับ อ่ะส่วนต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลของพนักงานนะครับข้อมูลของพนักงานก็คือข้อมูลพนักงานในร้านของเรานะครับที่เอาไว้รับออเดอร์จากลูกค้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ วิธีการเพิ่มข้อมูลของพนักงานนะครับกดเข้ามาในส่วนของข้อมูลพนักงานแล้วนะครับจะมีปุ่มคำว่าเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับก็คือกดเข้าไปได้เลยพอกดเข้ามานะครับมันก็จะมีให้เรากรอกชื่อผู้ใช้นะครับรหัสผ่านแล้วก็ชื่อเล่นนะครับก็กรอกลงไปนะครับแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับมันก็จะมีลำดับของ พนักงานเนี่ยกี่คนก็แล้วแต่แหละนะครับก็จะขึ้นมานะครับ ตอนนี้ในร้านอาหารนะครับ มีอยู่หนึ่งคนนะครับ ก็คือชื่อผู้ใช้มิ้นนะครับรหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่นะครับ ชื่อเล่นก็คือมิ้น เดี๋ยวผมจะแก้รหัสผ่านเป็นหนึ่งสองสามนะครับอ่าแล้วก็กดแก้ไขเนี่ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้เลย แล้วกดบันทึกนะครับ ต่อมาปุ่มลบนะครับ ลบก็คือลบข้อมูลนั่นแหละนะครับ มันก็จะเป็นแบบฟอร์มขึ้นมาถามว่า คุณต้องการลบหรือไม่นะครับ ใช่ก็คือลบนะครับ cancel ก็คือยกเลิกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะเป็นข้อมูลของประเภทนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับประเภทมีอยู่ห้าอย่างนะครับ ในระบบที่ผมได้จำลองขึ้นมานะครับ ก็จะมีทอดเผาย่างนะครับ อบนึ่งแล้วข้าวแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ซึ่งประเภทเนี่ย ถ้าสมมุติซื้อระบบตัวนี้ไปก็สามารถเพิ่มหรือว่าปรับเปลี่ยนแก้ไขเอาได้เลยนะครับ และในประเภทเนี่ยจะไม่จำกัดนะครับ ข้อมูลจะมีกี่ประเภทก็ได้นะครับพอกดปุ่มเพิ่มข้อมูลนี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีให้เราป้อนลำดับที่นะครับ แล้วก็ป้อนชื่อประเภทนะครับ สมมุติว่าตอนเนี้ยมีอยู่ห้าใช่ไหมครับ เราก็ป้อนลำดับต่อไปคือลำดับที่หกนะครับ ป้อนชื่อประเภทผมตั้งเป็นของหวานนะครับ กดบันทึกนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ส่วนนี้นะครับ เวลาเราเพิ่มเสร็จนะครับ เวลาเรามาดูตรงรายการเนี่ย สมมุติตอนแรกยังไม่มีของหวานใช่ไหมครับ พอเรากดลองกด refresh ดูนะครับ เนี่ย ของหวานก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ วงเล็บศูนย์ตรงนี้นะครับ ก็คือวงเล็บจำนวน ในแต่ละประเภทว่ามีอาหารอยู่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น เครื่องดื่มมีสามเนี่ยนะครับ วงเล็บสามก็จะมีรายการอยู่สามนะครับ ข้าวมีเจ็ดก็จะมีวงเล็บข้างหลังนะครับ ส่วนอาหารตรงนี้ก็คือยอดรวมทั้งหมดนะครับ ว่ามีอาหารจำนวนกี่กี่รายการนะครับ อ่ะของหวานก็อยู่ลำดับที่หกนะครับ ซึ่งจะกดแก้ไขหรือว่ากดลบก็ได้นะครับ นี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองลบให้ดูนะ มาลบของหวานออกไปนะครับ อ่าลบเสร็จนะครับ ถ้าเรามากด refresh ดูนะครับ ของหวานก็จะหายไปแล้วนะครับ ที่มาดูส่วนของอาหารบ้างนะครับ พอเราเพิ่มประเภทเสร็จนะครับ ก็จะมาในส่วนของวิธีการเพิ่มอาหารแล้วนะครับ ตอนซื้อระบบไปมันอาจจะมีข้อมูลเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็ไปลบข้อมูลออกให้หมดได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยแอดเพิ่มไปทีละประเภททีละอาหารนะครับ อ่า พอเรากดเข้ามาในส่วนอาหารนะครับ วิธีการก็คือจะมีการแสดงทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทอดเผาย่างอบนึ่งข้าวเครื่องดื่มนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอัตโนมัติเอง มันขึ้นมาจากประเภทที่เรามีตรงนี้นะครับ สมมุติอ่ะตอนนี้เราไม่มีมีแค่จบที่เครื่องดื่มถูกไหมครับ สมมุติว่ามีการเพิ่มประเภทที่หกเข้ามานะครับ ก็คือของหวานนั่นเองนะครับ เพิ่มมานะครับ ส่วนของอาหารตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่าของหวานด้วยนะครับ แต่กดเข้ามาในหมวดหมู่ของของหวานเนี่ย ก็จะมีข้อมูลนะครับ จะเพิ่มข้อมูลอาหารลงไปนะ ก็จะเป็นปุ่มเนี่ยเพิ่มข้อมูลใหม่เหมือนเดิมนะครับ กดเข้ามานะครับ มันก็จะให้เราเลือกประเภทของอาหารนะครับ ทอดเผาย่างอบนึ่งข้าวหรือว่าเครื่องดื่มหรือของหวานนะครับ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มไปในที่ของหวานนะครับ ของหวานอะไรดี นะครับ อ่ะเพิ่มเค้กแล้วกันนะครับ ราคาห้าบาทแล้วกันนะครับกดบันทึกนะครับอ่ะมันก็จะถูกเด้งมาที่ของหวานนะครับแล้วก็ลำดับที่หนึ่งนะครับชื่ออาหารว่าเค้กนะครับราคากี่บาทครับเมนูแนะนำเป็นกากบาทเดี๋ยวอธิบายให้ว่าคืออะไรนะครับสถานะปกติ ก็เดี๋ยวอธิบายให้นะครับอ่ะเพิ่มเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับระวัง refresh ดูนะครับ อ่า refresh เนี่ยก็จะมีของหวานขึ้นมาแล้วก็มีวงเล็บหนึ่งด้วยนะครับยอดตอนนี้เป็นสามสี่แล้วนะครับรายการเนี่ยก็จะเป็นเค้กละนะครับห้าบาทนี่คือการเพิ่มอาหารนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเมนูแนะนำบ้างนะครับเมนูแนะนำเนี่ยเป็นแบบไหนทำไมเป็นกากบาทกับถูกนี้ เป็นยังไงนะครับก็คือส่วนของตัวหน้าร้านค้าเนี่ยนะครับสมมุติว่าเป็นของหน้าแรกนะครับมันจะเป็นรายการอาหารแนะนำขึ้นมาอยู่นะครับเนี่ยมีอยู่สี่รายการนะครับสี่รายการตรงนี้นะครับสมมุติว่าอ่าเมื่อกี้เราเพิ่มเอ่อเค้กเข้ามานะสมมติว่าอยากให้เค้กเนี่ยเป็นเมนูแนะนำด้วยนะครับก็มากดแก้ไขของส่วนของเค้กเนี่ยนะมันจะมีให้เราติ๊กตรงนี้นะครับเมนูแนะนำนะครับให้ติ๊กเป็นกาถูกนะครับแล้วกดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับเมนูแนะนำของเค้กเนี่ยจะเป็นกาถูกนะครับกาถูกในตามระบบของมันนะครับถ้าสมมติว่าเป็นกาถูกเนี่ยปลากระพงทอดน้ำปลานะครับข้าวผัดกุ้งใหญ่เนี่ยเป็นกาถูกพวกเนี้ยตรงเมนูแนะนำตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นด้วยนะปลากระพงทอดน้ำปลานะครับข้าวผัดกุ้งใหญ่นะครับเนี่ยเค้กนะครับก็จะถูกขึ้นเป็นของหวานเอ้ยจะถูกเป็นจะถูกขึ้นเป็นรายการแนะนำนะครับประมาณนี้สมมุติเราจะออกนะครับก็มากดแก้ไขได้นะครับติ๊กออกนะครับบันทึกนะครับแบบนี้นะครับลงรายการแนะนำก็จะถูกหายไปแล้วนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับในการตั้งเมนูแนะนำนะครับกากบาทกับกาถูกก็คือแสดงว่าถ้ากาถูกก็คือเป็นเมนูแนะนำนะครับถ้ากากบาทก็ไม่ใช่นะครับ ต่อมาในเรื่องของสถานะนะครับ ปกติกับหมดนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าอ่ามาดูเดี๋ยวทดสอบไปดูก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาตรงเนี้ยนะครับเป็นรายการแนะนำอยู่เห็นไหมครับนะในเมนูทอดเหมือนกันเนี่ยปลากระพงทอดน้ำปลานะครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเมนูนำก็สองร้อยยี่สิบนะครับทีนี้สมมุติว่าเราขายไปสักช่วงเที่ยงละนะครับเมนูเริ่มหมดนะครับเราก็มาปรับให้มันเป็นสถานะหมดนะครับสถานะหมดอ่าสมมุติลองปรับดูก่อนนะครับเนี่ยตรงพอเรากดแก้ไขนะครับมันจะมีคำว่าสถานะขึ้นมาปกติกับหมดนะครับสมมุติว่าอาหารนี้หมดนะครับ ก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับ มันจะขึ้นว่า เนี่ยปลากระพงทอดน้ำปลานะครับเป็นหมดนะครับ เรามา refresh ดูนะครับ อ่าเห็นไหม ตรงนี้ในส่วนของหน้าของ รายการแนะนำที่เอาไว้สำหรับรับออเดอร์นะครับมันก็จะขึ้นเป็นหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ไม่สามารถกดได้นะครับถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ในหมูทอดเนี่ยนะครับจะเป็นหมดนะครับเพื่อเอาไว้สำหรับแบบถ้าสมมุติพนักงานไปรับออเดอร์แบบนี้นะครับถ้าสมมุติมันหมดมันก็จะแจ้งพนักงานตรงนั้นพนักงานก็ได้เอาไว้แจ้งลูกค้าต่อได้เลยนะครับว่าอ๋อปลากระพงทอดน้ำปลาหมดแล้วนะครับไม่สามารถแบบสั่งได้อะไรแบบนี้นะครับ เจ้าของร้านก็สามารถปรับไปได้เลย เวลามีสินค้าแล้ว สมมติปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ มีสินค้าแล้วนะครับ ก็ไปกดแก้ไขได้เลยนะครับ ตั้งเป็นปกติ ประมาณนี้นะครับปลากระพงทอดน้ำปลาก็ขายได้ตามปกติ วันไหนอาหาร อันนี้หมดไม่ขายก็สามารถตั้งสถานะเป็นหมดได้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ในส่วนของอาหารนะครับ อ่าต่อไปจะเป็นส่วนของการจัดการการขายนะครับ เกี่ยวกับการรับออเดอร์ การเสิร์ฟ การเช็คบิลนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลย มาส่วนของหน้าแรกนะครับ สมมุติว่ามีการล็อกอินเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นเวลาล็อกอินเสร็จนะครับ มันก็จะถูกเด้งมาหน้าหน้าแรกของตัวระบบนะครับ ซึ่งหน้าแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการรับออเดอร์แล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ละบัญชีของตัวเจ้าของร้านเลยนะครับ ในการทดสอบ ซึ่งเดี๋ยวบัญชีของที่เป็นเกี่ยวกับพวกพนักงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้นะครับ แต่จะทำงานคล้ายกันเลยนะครับ แค่พนักงานเนี่ยจะมีบทบาทน้อยกว่านะครับ อ่ามาดูวิธีการรับออเดอร์กันนะครับ รับออเดอร์คือการรับปกติเลยนะครับ ปกติจะเป็นการจดนะครับ ทีนี้สมมุติลูกค้าสั่งอะไรนะครับ เราก็ไปเลือกเอาสมมุติลูกค้าสั่งปลากระพงหรือว่าพวกกุ้งอบเกลือ สมมติลูกค้าสั่งกุ้งอบเกลือใช่ไหมครับ เราก็กดเพิ่มได้เลยเนี่ยกดที่ตัวตรงเงินนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือน เหมือนเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมกดลบก่อน อ่า สมมุติว่าลูกค้าสั่งกุ้งอบเกลือนะครับ เราก็กดที่ตัวราคาได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเพิ่มรายการอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็สั่งไปเรื่อยๆนะครับ สั่งสมมุติว่าผมสั่งอะไรอีกสั่งข้าวอ่ะข้าวผัดปูเล็กนะครับหนึ่งนะครับ สั่งเครื่องดื่มอ่ะผมสั่งน้ำเปล่านะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในรายการเนี่ยเวลาเรากดเพิ่มไปเสร็จนะเหมือนที่มันแจ้งเตือนขึ้นเมื่อกี้สั่งน้ำอัดลมด้วยนะครับเนี่ยการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ มันก็จะถูกเพิ่มข้อมูลนะครับ ลงไปในสี่รายการอาหารตรงนี้นะครับ จะขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็บอกราคารวมอยู่นะครับ ลูกค้าถามเราก็สามารถตอบลูกค้าได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าน้ำเปล่าเนี่ยนะครับ มีอยู่ในรายการอาหารอยู่แล้ว ถ้าเราจะเพิ่มต่อนะครับ จะไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ ซึ่งมันจะบอกว่ามีอาหารอยู่ในรายการอาหารแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ มันก็คือการเพิ่มหนึ่งครั้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเพิ่มเป็นสองหรือสามเนี่ย ก็คือกดไปก่อนครั้งหนึ่งนะครับ กดไปอยู่ให้ในอยู่ในตัวสรุปรายการอาหารเนี่ยนะครับ ในสรุปรายการอาหารเสร็จนะครับ เราก็มาแอดจำนวนเอาเหมือนสมมุติว่าน้ำเปล่าเนี่ยเขาต้องการสั่งสมมติอาสามขวดนะครับ ก็พิมพ์เลขสามไปได้เลยนะครับ ราคานี้คือราคาต่อขวดนะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็คือมันจะยอดรวมให้สมมุติเราพิมพ์สามนะครับ มันก็จะบอกแก้ไขจำนวนอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันก็จะรวมราคาให้ด้วยนะครับยอดรวมของเรานะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ สมมติว่าเราเพิ่มน้ำอัดลมอีกหนึ่งขวดนะครับ เป็นสองนะครับ มันก็จะเพิ่มยอดรวมนะครับ อ่า สมมุติว่าสั่งเสร็จนะครับ ออเดอร์นี้เสร็จแล้วลูกค้าสั่งเท่านี้นะครับ แล้วก็กดสั่งอาหารได้เลยพอกดสั่งอาหารเสร็จนะครับ มันจะมียืนยันการสั่งอาหารนะครับ ให้เราเลือกโต๊ะนะครับ ลืมอธิบายเรื่องโต๊ะนะครับ เดี๋ยวกลับไปเรื่องโต๊ะนิดนึง อันนี้เดี๋ยวค้างไว้ตรงนี้นะครับ กลับมาที่ระบบหลังบ้านนิดนึงนะครับ ตรงระบบหลังบ้านเนี่ย ส่วนของใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อมูลจำนวนโต๊ะอยู่นะครับ กดเข้าไป มันจะให้เราพิมพ์จำนวนโต๊ะนะครับ สมมุติว่าร้านเรามีกี่โต๊ะ ก็คือพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ อ่านี่คือสิบโต๊ะนะครับสมมติปรับเป็นเก้าโต๊ะแล้วกัน กดบันทึกนะครับอ่าข้อมูลบันทึกเรียบร้อยนะครับทีนี้ตอนเรากดสั่งอาหารเนี่ยนะครับกรุณาเลือกโต๊ะมันก็จะขึ้นลำดับแค่เก้าก็คือเราเลือกไว้กี่โต๊ะก็ขึ้นอันนี้สั่งอาหารอยู่ที่ผมลงโต๊ะห้าแล้วกันนะครับกดสั่งอาหารได้เลย พอกดสั่งอาหารเสร็จนะครับตรงรายการอาหารเนี่ยจะปรับเป็นศูนย์ทันทีเลยก็คือการรับอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาที่ระบบหลังบ้านนะครับการแจ้งเตือนเนี่ยจะขึ้นและอาหารรอเสิร์ฟหนึ่งออเดอร์นะครับก็คือเมื่อกี้ที่มีการ สั่งอาหารเข้ามาเรากดเข้าไปดูนะครับมันก็จะขึ้นโต๊ะที่ห้านะครับรายการอาหารก็จะมีนะครับน้ำอัดลมสองขวดนะครับน้ำเปล่าสามนะครับกุ้งอบเกลือหนึ่งข้าวผัดปูเล็กหนึ่งนะครับพนักงานรับออเดอร์คือใครก็จะขึ้นชื่อคนนั้นด้วยนะครับก็จะมีให้เรากดปุ่มยกเลิกนะครับหรือว่าเสิร์ฟอาหารนะครับจะทดสอบให้อีกทีนึงตอนนี้มีแค่รายการเดียวนะครับสั่งมาอีกของโต๊ะห้าอีกนะครับกดเข้าไปกดสั่งอาหารนะครับ ไประบบหลังบ้านนะครับอาหารรอเสิร์ฟนะครับโต๊ะห้าเหมือนกันนะครับสั่งปลากระพงนึ่งซีอิ๊วมาแล้วนะครับพนักงานรับก็คือฟอร์ดคนเดิมนะครับลำดับของการสั่งอาหารเนี่ยสมมุติว่าสั่งมาครั้งสั่งใครสั่งมาก่อนเนี่ยมันจะถูกขึ้นไว้ด้านบนนะครับสมมุติเป็นโต๊ะอื่นบ้างอ่ะโต๊ะ ผมสั่งลงโต๊ะอ่าหนึ่งชิ้นเหมือนกันสั่งลงโต๊ะเก้านะครับสั่งอาหารเข้าไป เป็นสามออเดอร์นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นของโต๊ะเก้านะครับก็จะทำให้รู้ว่าอาหารอันไหนนะครับถูกสั่งเข้ามาก่อนนะครับ คนในห้องครัวก็จะได้ทำถูกว่าควรทำของโต๊ะไหนก่อนอะไรประมาณนี้นะครับพอสมมติว่าอาหารเสร็จแล้วนะครับพร้อมจะเสิร์ฟนะครับกดคำว่าเสิร์ฟอาหารนะครับกดใช่นะครับ อ่ามันก็จะเสิร์ฟอาหารเรียบร้อยนะครับกลับมาดูอาหารรอเสิร์ฟแล้วก็จะอยู่ที่สองออเดอร์แล้วนะครับรายการเราเช็คบิลก็คือหนึ่งโต๊ะนะครับตอนนี้จะเริ่มมีรายการเช็คบิลแล้วนะครับ อ่ะรายการเช็คบิลเนี่ยตอนนี้จะมีเฉพาะของโต๊ะที่ห้านะครับก็คือถ้าสมมุติโต๊ะไหน ไม่ได้มีรายการที่เช็คบิลเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นนะครับสมมุติเรากดเช็คบิลดูนะครับกดเช็คบิลมันก็จะขึ้นโต๊ะที่ห้านะครับครั้งที่หนึ่งเขาสั่งอะไรบ้างจำนวนยอดรวมเท่าไหร่สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับอะไรประมาณนี้ สมมุติว่าเขากินไปเรื่อยนะครับกินไปเรื่อยอ่ะเนี่ยตอนนี้สมมติอันนี้ผมยกลองยกเลิกดูนะปลากระพงนึ่งซีอิ๊วเนี่ยสั่งเข้ามาโต๊ะที่ห้าแต่สั่งผิดก็สามารถกดยกเลิกได้นะครับ ในตรงรอเช็คบิลเนี่ยก็จะไม่ขึ้นนะครับจนกว่าจะเสิร์ฟอาหารจนกว่าจะกดเสิร์ฟนะครับทีนี้สมมุติเขากินไปเรื่อยโต๊ะห้าเนี่ยมีการสั่งอาหารเพิ่มนะครับ อ่าเขาสั่งเครื่องดื่มมาเขาสั่งน้ำส้มคั้นสัก หนึ่งแก้วแล้วกันนะครับสั่งอาหารเพิ่มนะครับของโต๊ะโต๊ะห้านะครับกดสั่งเข้าไป ไปที่อาหารรอเสิร์ฟนะครับเนี่ยจะเป็นของโต๊ะห้าแล้วนะครับ แล้วกดเสิร์ฟอาหาร น้ำส้มคั้นเนี่ยจะถูกตกลงไปในของตัวเช็คบิลด้วยนะครับเนี่ยครั้งที่สองก็คือรายการตรงเนี้ย จนเอ่อในการเสิร์ฟแต่ละครั้งแต่ละครั้งส่งโต๊ะที่ห้าเนี่ยจะมีกี่ครั้งก็ได้นะเขาจะสั่งมากี่ครั้งมันก็จะจดเก็บไว้นะครับว่าครั้งแรกเนี่ยลูกค้าสั่งอะไรเข้ามาบ้างนะครับครั้งที่สองสั่งอะไรเข้ามานะครับ ยอดรวมเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเอามารวมกันหมดเลยครับกี่บาทนะครับ พอจากประมาณนี้นะครับของโต๊ะห้าสมมุติอาเสิร์ฟโต๊ะเก้าบ้างนะครับเสิร์ฟอาหารโต๊ะเก้านะครับ เสิร์ฟมาปุ๊บอาการเราเช็คบิลอาจจะมีของโต๊ะเก้าด้วยนะครับโต๊ะเก้าก็ลองเช็คดูอ่ามี สองร้อยยี่สิบบาทนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งเดียวนะครับประมาณนี้ การเสิร์ฟอะไรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสมมุติไม่มีอาหารเราเสิร์ฟก็จะเป็นศูนย์ละรายการเราเช็คบิลก็จะเป็นสองโต๊ะนะครับอ่าทีนี้มาดูทีนี้ผมจะเช็คบิลโต๊ะห้านะครับก็กดคำว่าเช็คบิลได้เลยนะครับเช็คบิลเสร็จ ตรงรายการรอเช็คบิลเนี่ยก็จะเหลือแค่โต๊ะเก้าเดียวที่รอเช็คบิลนะครับก็กลับเมนูก็เหลือแค่หนึ่งโต๊ะนะครับเช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดู report ส่วนงานรายงานย้อนหลังเนี่ยก็คือกดที่ข้อมูลการขายนะครับ อ่ะข้อมูลการขายเนี่ยจะมีของวันนี้เลยก็คือสิงหานะครับสองห้าหกมันก็จะขึ้นวันเวลาให้นะครับเวลาตอนสองทุ่มอันนี้ตอนช่วงบ่ายนะครับ อ่ะแล้วก็สามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับจะมีหมายเลขคำสั่งซื้อนะครับกดดูรายละเอียดมันก็จะขึ้นนะครับโต๊ะที่ห้านะครับชื่อพนักงานฟอร์ดยอดชำระสุทธิกี่บาทนะครับครั้งที่หนึ่งเขาสั่งอะไรครั้งที่สองสั่งอะไรอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือรายงานเอาไว้ แอดมินดูอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อนาคตของเวอร์ชันสองก็จะมีเป็นพิมพ์พวก ใบเสร็จอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในการการขายก็จะมีแค่นี้นะครับเริ่มตั้งแต่สั่งออเดอร์เข้ามาก่อนเนี่ยเราก็สั่งอยากสั่งอะไรก็คือสั่งเข้าไปนะครับถ้าเป็นหมดอ่ะหรือหมดถ้าเป็นหมดเนี่ยจะกดสั่งไม่ได้นะปุ่มมันจะไม่มีให้เรากดนะครับเนี่ยจะเป็นไม่แบบเป็นปุ่มที่แบบกดไม่ได้นะครับอ่าอันไหนที่เป็นหมดก็คือจะสั่งไม่ได้นะครับ อันไหนสั่งได้ก็คือยังกดได้นะครับประมาณนี้ สั่งเท่าไหร่ก็คือเราคีย์เลขลงไปได้เลย นะครับประมาณนี้ พอสั่งเสร็จนะครับอาหารมันก็จะถูกตกไปที่อาหารรอเสิร์ฟนะครับพอเป็นออเดอร์ปุ๊บได้ออเดอร์มาแล้วอาหารก็จะตกมาที่รอเสิร์ฟนะครับทีนี้พอรอเสิร์ฟปุ๊บพอแม่ครัวทำเสร็จแล้วกดปุ่มเสิร์ฟเข้าไปเสิร์ฟปุ๊บมันก็จะถูกตกไปในการรอเช็คบิลนะครับจนกว่าลูกค้าจะกินเสร็จสั่งกี่ครั้งมันก็จะมีรายการครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วกดเช็คบิลนะครับมันก็จะตกมาที่ส่วนของรายงานการขายนะครับกดมาที่รายงานแล้วก็เลือกการขายนะครับมันจะเป็นเลขออเดอร์ของกับถ้าสมมุติเรากดครั้งล่าสุดมันก็จะอยู่เป็นอันแรกกันนั่นแหละนะครับ เราก็กดดูรายละเอียดได้นะครับ ก็บอกลูกค้าเออกี่บาท นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมกลับไปตรงส่วนของถ้าเป็นพนักงานบ้างเขามีหน้าที่อะไรนะครับ มาดูส่วนของเป็นพนักงานนะครับ พนักงานเนี่ยก็คือในการสั่งออเดอร์เนี่ยทำงานคล้ายกันเลยนะแต่เขาจะไม่มีคำว่าระบบหลังบ้านนะตอนนี้พนักงานทำได้แค่สั่งออเดอร์นะครับแล้วก็ยิงส่งไปที่เจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านจะเป็นคนกดเสิร์ฟกดเช็คบิลเองนะครับพนักงานจะไม่สามารถทำจุดนี้ได้นะครับ ในเวอร์ชันสองจุดสามไม่แน่อาจจะเริ่มทำได้นะครับอ่ะเขาก็สามารถเพิ่มรายการเหมือนกันกับเหมือนกับตัวเจ้าของร้านนั่นแหละนะครับสั่งอาหารเข้าไปเนี่ยเลือกจำนวนกรอกอะไรเหมือนกันเลยนะครับสั่งอาหารลงโต๊ะไหน สมมติสั่งลงโต๊ะสี่ก็กดสั่งเข้าไปแบบนี้ก็คือจบในหน้าที่ของเขานะครับพอต่อไปก็จะเริ่มในส่วนของ เจ้าของร้านแล้วที่เขาจะเป็นระบบหลังบ้านเอาไว้จัดการการการเช็คบิลการเสิร์ฟอาหารนะครับพนักงานทำได้แค่นี้อีกอันนึงก็คือบัญชีของฉันตรงนี้จะมีทุกระดับจะมีของทุกคนนะครับทั้งเป็นเจ้าของร้านหรือพนักงานแต่ละคนก็จะมีบัญชีของฉัน บัญชีของฉันนะครับเอาไว้เปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าเปลี่ยนชื่อของตนเองได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้อ่ะพนักงานพนักงานสั่งเข้ามานะครับ เราไปดูตรงเนี่ยระบบหลังบ้านอาหารรอเสิร์ฟนะครับ ก็จะมีคนพนักงานรับออเดอร์คือคุณมิ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้การใช้งานระบบขายอาหารนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับในระบบขายอาหารของเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าในเวอร์ชันสองเนี่ยจะถูกเพิ่มหรือปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ